สวัสดีค่ะ โครเชต์คุณสุนะคะคุณสุ อัดไอ้เสื้อ ตัว ตัวที่เอามาแก้นะคะ ที่ถักให้ลูกค้าแขนสั้นแขนยาวส่งไปเฉยนะ คุณสุทำลายอ่ะ ใบโพ ใบโพเล็ก แล้วคุณสุมาต่อ สามชั้น ออกมาสวยมากเลย เห็นไหมคะ ตอนแรกคุณสุทำสองชั้น นะคะ ตัวนี้ X ตัวนี้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล สอง แอล นะคะ พอออกมาเกล็ดมัจฉาสวยมากเลย นะคะ ตอนแรกทำสอง ทำสองชั้นแล้วก็ เอ๊ะดูแล้วมันขะแม่งขะแม่งเนาะ พอทำออกมาสามชั้นโอ้สวยมากเลย ดูสิ ลูกค้าใส่น่าจะสวยนะคะ เดี๋ยวแพ็คส่ง พอดี ทำเสร็จเมื่อเช้าเนี่ย ตอนแรกรู้สึกทำสองชั้นไง รู้สึกว่า เอ๊ะ มันดูไม่สวยนะ พอทำออกมาแล้ว โอเค นะคะ สีแดงพวงชมพูกำลังเสร็จคุณสุ เดี๋ยวถ้าเสร็จคุณสุจะ อัดคลิปสั้นๆให้ชมนะคะ นะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ